สวัสดีค่ะทุกคน เคยมีไหมคะ เวลาเดินผ่านร้านขายของเก่า แล้วสายตาไปสะดุดเข้ากับของบางชิ้น ที่เหมือนกำลังเรียกหาเรา แม้ไม่ตั้งใจซื้อ แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้เป็นเจ้าของ ทั้งที่ในใจลึกๆ ก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติเลย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับฝน หญิงสาววัยทำงานที่ย้ายมาเช่าบ้านไม้สองชั้นเก่าแก่ริมคลอง บ้านหลังนี้เงียบสงบ ราคาถูกจนน่าประหลาดใจ เจ้าของบ้านบอกแค่ว่า บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มานาน เอาไปเช่าเถอะจะได้ไม่รกร้าง ฝนจึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ทันที ในวันแรกที่ขนของเข้าบ้าน ฝนเดินสำรวจไปทั่วชั้นล่าง ก่อนจะสะดุดตากับตะเกียงน้ำมันโบราณที่ตั้งอยู่มุมห้องนั่งเล่น ฝุ่นจับหนาแน่นจนแทบมองไม่เห็นลวดลาย แต่พอฝนหยิบขึ้นมาเช็ด กลับเห็นเป็นลายเถาวัลย์พันรอบ พร้อมตัวอักษรโบราณที่เธออ่านไม่ออก ตั้งแต่คืนนั้น ฝนเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงหายใจเบาๆ ดังมาจากมุมที่ตะเกียงวางอยู่ ตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นเสียงลมหลอดผ่านหน้าต่าง จึงไม่สนใจ แต่สิ่งที่ทำให้เธอเริ่มหนาวสั่นคือ ตอนที่ปิดไฟทั้งบ้านแล้วเดินขึ้นห้องนอน เธอกลับเห็นแสงไฟสีส้มอ่อนๆ ลอยขึ้นมาจากตะเกียง ทั้งที่เธอไม่ได้จุดมันเลย คืนถัดมา ฝนฝันเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดไทย นั่งอยู่ข้างตะเกียง เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่มองมาที่ฝน แล้วเอานิ้วแตะปากเป็นสัญญาณให้อย่าเล่าเรื่องนี้กับใคร ฝนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ใจเต้นแรงจนแทบขาด แต่เมื่อลงไปดูตะเกียงข้างล่าง กลับพบว่าแสงไฟยังคงส่องสว่างอยู่ ราวกับเพิ่งถูกจุดไว้ ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ฝนกลับจากทำงาน ตะเกียงจะถูกจุดขึ้นเองเสมอ แม้เธอจะดับมันก่อนออกจากบ้านก็ตาม บรรยากาศในบ้านเริ่มอึมครึม หนักอึ้ง เหมือนมีใครอีกคนอาศัยอยู่ด้วย โดยไม่พูดไม่จา คืนหนึ่ง ขณะที่ฝนนั่งทำงานอยู่ เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆดังมาจากตะเกียง เสียงนั้นเรียกชื่อเธอ ฝน ฝน พอเธอหันไปมองก็เห็นเพียงแสงไฟสั่นไหวอยู่ในตะเกียง แต่ในเงาสะท้อนกระจกหน้าต่าง กลับเห็นเป็นเงาของผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้น ทั้งที่เบื้องหน้ามันว่างเปล่า ตั้งแต่คืนที่ฝนได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอจากตะเกียง ความรู้สึกอึดอัดในบ้านก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มนอนหลับไม่สนิท ฝันซ้ำๆถึงผู้หญิงในชุดไทยคนนั้นเสมอ บางครั้งเธอยืนอยู่ในเงามืด บางครั้งก็อยู่ใกล้ เสียจนฝนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆรดต้นคอ ฝนพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่ความผิดปกติกลับหนักขึ้น ตอนที่เธอเดินผ่านตะเกียงในยามค่ำคืน มักจะเห็นเงาของใครบางคน เคลื่อนไหวอยู่ภายในแก้วโค้งของมัน ทั้งที่ด้านนอกไม่มีใครเลย เสียงหายใจเบาๆ ก็ดังถี่ขึ้น เหมือนกำลังยืนอยู่ข้างหลัง เธอหันไปทีไรก็เจอเพียงความว่างเปล่า ความกลัวทำให้ฝนตัดสินใจไปถามเจ้าของบ้าน ลุงจรูนที่ให้เธอเช่าบ้าน ลุงทำท่าอึกอักก่อนตอบว่า ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปยุ่งกับตะเกียงนั่น มันอยู่ที่บ้านนี้มาตั้งแต่ก่อนฉันเกิดเอก ใครก็ขยับมันไม่ได้ มันเหมือนของที่เฝ้าบ้าน คำพูดนั้นทำให้ฝนยิ่งรู้สึกเย็นวาบ ลุงจรูนพูดจบก็รีบเปลี่ยนเรื่องไม่ยอมเล่าอะไรมากกว่านี้ คืนนั้นฝนตั้งใจจะพิสูจน์ เธอหยิบตะเกียงขึ้นมา ตั้งใจจะเอาไปวางไว้นอกบ้าน แต่ทันทีที่เธอจับมัน ความรู้สึกเหมือนมือเย็นเฉียบอีกข้าง เกาะอยู่ใต้ก้นตะเกียงก็ถาโถมเข้ามา ฝนตกใจจนเผลอปล่อยมือ ร่างเธอล้มลงกับพื้น ก่อนจะได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบใกล้หู อยู่กับฉัน อย่าหนี ฝนกรีดร้องลั่นบ้าน ไฟทั้งบ้านดับพรึบ เหลือเพียงแสงส้มสลัวที่ส่องไปทั่วห้อง เงาบนผนังไม่ใช่เงาของเธออีกต่อไป แต่เป็นเงาผู้หญิงผมยาวที่ค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ ใบหน้าแทบจะไม่มีเนื้อแดง เหมือนรอยเขียวคล้ำเหมือนศพที่จมน้ำมานาน ฝนรีบวิ่งขึ้นห้อง ปิดประตูแน่น นั่งตัวสั่นทั้งคืน เธอไม่กล้าหลับตา แต่ก่อนฟ้าสาง เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นช้าๆ ก๊อก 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 ฝนพยายามไม่สนใจ แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือ เสียงกระซิบหลอดเข้ามา ฝน เปิดให้ฉันเถอะ เช้าวันถัดมา ฝนแทบไม่ได้นอนเลย ดวงตาบวมคล้ำ มือยังสั่นเมื่อคิดถึงเสียงกระซิบเมื่อคืน เธอตัดสินใจเดินไปหาลุงจรูนอีกครั้ง เพื่อถามให้รู้เรื่อง ลุงถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนเล่าช้าๆว่า ตะเกียงนั่นมันเป็นของคุณนายเจ้าของบ้านเก่า แต่ก่อนที่นี่เคยเป็นคหบดีใหญ่ มีเมียเอกคนหนึ่งชื่อแม่พุตาน นางขึ้นชื่อว่าสวยมาก แต่จบชีวิตด้วยโศกนาฏกรรม วันหนึ่งมีคนพบศพนางในคลองหลังบ้าน ใครๆพูดว่านางฆ่าตัวตายเพราะถูกหักหลัง แต่ก็มีเสียงลือว่าจริงๆแล้วนางถูกคนใกล้ตัวผลักลงน้ำเพื่อแย่งสมบัติ ฝนฟังแล้วหัวใจสั่นวูบ เธอหวนคิดถึงใบหน้าซีดเขียวในชุดไทยที่เห็นในเงาตะเกียง ใช่แน่ต้องเป็นแม่พุตาน คืนนั้นฝนตั้งใจจะลองพูดกับวิญญาณที่เธอเชื่อว่าอยู่ในตะเกียง เธอนั่งลงตรงข้ามตะเกียง จุดไฟให้มันสว่างขึ้น เสียงลมครางหวีดรอบบ้านทันที ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท คุณต้องการอะไรจากฉัน ฝนเอ่ยออกไป เสียงตัวเองสั่นเครือ เงาผู้หญิงในชุดไทยปรากฏขึ้นในเนื้อแก้วของตะเกียงอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าทุกครั้ง ปากของนางขยับช้าๆ ราวกับกำลังพูด ฝนเงี่ยหูฟัง ได้ยินเป็นเสียงกระซิบเบาๆ ช่วยฉัน ฉันถูกฆ่า แล้วเปลวไฟในตะเกียงก็กระพริบรุนแรง ร่างเงานั้นเหมือนถูกดิดเบี้ยวก่อนเลือนหายไป ทันใดนั้นฝนได้กลิ่นโคลนเน่าโชยมาเต็มห้อง กลิ่นนั้นแรงจนแทบอาเจียน เธอรีบลุกไปเปิดหน้าต่าง แต่กลับเห็นรอยเปียกเหมือนรอยเท้า เปื้อนโคลน เรียงจากประตูเข้ามา จนถึงตะเกียง เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงและถี่ ก๊อกก๊อกก๊อก ฝนใจเต้นระรัว เธอวิ่งไปเปิด แต่ข้างนอกไม่มีใคร มีเพียงรอยเปียกน้ำลากยาวลงบันไดไปด้านล่าง ฝนตามลงไปอย่างไม่รู้ตัว และที่ห้องโถงชั้นล่าง เธอเห็นเงาหญิงสาวในชุดไทย ยืนอยู่ข้างตะเกียงที่ส่องสว่างกว่าปกติ ร่างนั้นค่อยๆหันมาช้าๆ สบตากับฝนตรงๆ และพูดประโยคที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอ หน้าตาเหมือนฉัน ฝนนอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาในยามดึกอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ เสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศรอบตัว เสียงผู้หญิงหลายเสียงทับซ้อนกัน เหมือนอยู่ทั้งในหัวและนอกห้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เธอหันไปมองตะเกียงที่วางอยู่ตรงโต๊ะ มันส่องแสงสว่างผิดปกติ เปลวไฟแกว่งไปมาเหมือนมีลมพัด ทั้งที่ห้องเงียบสงัด หญิงสาวกลืนน้ำลาย ก้าวเข้าไปใกล้ ร่างของแม่พุดตานโผล่ขึ้นในเนื้อแก้วอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงคนเดียว หากมีเงาของผู้หญิงอีกหลายคนปรากฏตามมา ร่างแต่ละร่างซีดเสียว บางคนมีรอยแผลเลือดท่วมตัว บางคนคอหักเอียง บางคนดวงตาลึกโบจนมองทะลุ ฝนยกมือปิดปากแทบกรีดร้อง ภาพทั้งหมดสะท้อนอยู่ในแสงไฟของตะเกียง เสียงร้องไห้ปนเสียงวิงวอนดังขึ้นจนหูอื้อ เราถูกกักไว้ เราถูกฆ่า ทันใดนั้น พื้นไม้ใต้เท้าของเธอก็สั่นสะเทือนเหมือนมีใครเดินอยู่ใต้ถุนบ้าน เสียงฝีเท้าหนักและชื้นดัง กุกกัก กุกกัก ไล่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ กลิ่นเหม็นสาบโชยขึ้นจนแสบจมูก ฝนกัดฟันพยายามตั้งสติ เธอคว้าตะเกียงขึ้นมากอดไว้ รู้สึกเหมือนมันร้อนวาบจนผิวไหม้ แสงตะเกียงดับวูบ ความมืดโอบล้อมทันที พร้อมเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกที่ดังมาจากทุกทิศทาง เธอถามออกไปทั้งน้ำตา ต้องการให้ฉันทำอะไร เงาหญิงสาวในชุดไทยก้าวออกมาจากแสงตะเกียงทีละก้าวก้าวจนเหมือนมายืนอยู่ตรงหน้า ร่างโปร่งใสแต่แววตาคมกริบ นางยกมือชี้ไปที่สวนหลังบ้าน เสียงสะอื้นของวิญญาณทั้งหมดหยุดลงในทันที เหลือเพียงเสียงนางเอ่ยชัดถ้อยคำ ขุด แล้วเธอจะรู้ความจริง ฝนหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ร่างกายแข็งค้าง แต่ขาของเธอกลับเดินออกไปตามคำสั่งโดยไม่รู้ตัว ลมพัดแรงผิดธรรมชาติจนใบไม้ปลิวว่อน ต้นตะเคียนใหญ่กลางสวนสั่นสะท้านราวกับสิ่งมีชีวิต เธอหยิบเสียมเก่าๆที่วางพิงข้างรั้ว เริ่มขุดดินตรงใต้ต้นไม้ ดินแข็งราวกับถูกฝังกลบมานาน ทุกครั้งที่เสียมกระแทกลง เสียงคร่ำครวญก็ดังก้องขึ้นมาจากใต้ดิน จนในที่สุดเสียมกระแทกกับบางสิ่งแข็งๆ ฝนก้มลงไปปัดดินออก ภายใต้แสงตะเกียงสลัว เธอเห็นกระโหลกศีรษะมนุษย์โผล่ขึ้นมา ดวงตาที่โกลงโบดูเหมือนจ้องเธอกลับมาอย่างชัดเจน รอบๆกระโหลกยังมีเศษผ้าไหมสีซีดที่ยังไม่ผุสลาย กลิ่นสาบแรงขึ้นจนแทบขาดใจ ฝนถอยหลังแทบล้ม แต่เงาผู้หญิงมากมายก็ล้อมรอบเธอไว้ บางร่างสแยะยิ้ม บางร่างยกมือไหว้เหมือนขอบคุณ ทันใดนั้นเสียงกระซิบของแม่พุดตานก็ดังก้องขึ้นชัดเจน นี่ไม่ใช่แค่ฉัน แต่คือความลับที่พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้ ฝนยืนตัวแข็งอยู่ข้างกะโหลกที่เพิ่งขุดขึ้นมา มือที่ถือเสียมสั่นจนแทบหลุดร่วง เสียงหัวใจเต้นแรงก้องในอกเหมือนกลองศึก ความมืดที่ปกคลุมหลังตะเกียงดับนั้นหนาแน่นราวกับหมอกควันดำ แสงจันทร์ถูกเมฆบังจนทั่วสวนตกอยู่ในเงาอึมครึม มีเพียงลมแรงที่พัดใบไม้ปลิวว่อน พร้อมกับเสียงคร่ำครวญนับสิบที่ดังมาจากรอบตัว เราตายเพราะความอยุติธรรม เสียงของหญิงสาวชุดไทยดังใกล้ข้างหู ฝนหันไป แต่ร่างนั้นไม่ได้อยู่ห่าง หากยืนประชิดหน้า ใบหน้าซีดเผือด แฝงรอยบาดแผลถูกกรีด ดวงตาแดงก่ำคลอด้วยหยดเลือด เธอแทบสิ้นสติ แต่เสียงร้องไห้และเสียงหัวเราะซ้อนทับกันไม่หยุด ทำให้รู้ว่าตนไม่อาจถอยหนีได้ ดินที่ถูกขุดเริ่มยุบตัวลง เผยให้เห็นโครงกระดูกเรียงรายมากกว่าหนึ่งสิบ ร่างหญิงสาวในชุดไทยหลากยุคปรากฏล้อมรอบ ทั้งหมดจ้องมาที่ฝนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต บางร่างปากขยับแต่ไร้เสียง บางร่างยื่นมือซีดเผือดออกมา คล้ายจะคว้าแขนเธอ ฝนร้องตะโกนทั้งน้ำตา ฉันทำอะไรได้ จะให้ฉันช่วยยังไง ทันใดนั้นเสียงหนึ่งที่แตกต่างก็ดังขึ้น เป็นเสียงชายชราแหบแห้งมาจากใต้ดิน พวกมันถูกสังเวยเพื่อกักวิญญาณตะเคียน เจ้าของที่ดินรุ่นก่อนใช้เลือดผู้หญิงเส้นเพื่อผูกคาถาไม่ให้สิ่งชั่วร้ายในต้นไม้ออกมา แต่เลือดเหล่านั้นกลับกักขังวิญญาณทั้งหมดไว้ ฝนตัวสั่นสะท้านทันที ความจริงที่ได้ยินเหมือนสายฟ้าฟาด นั่นหมายความว่าผู้หญิงเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเหยื่อธรรมดา แต่ถูกบูชายัญให้เป็นผนึกของบางสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งกว่า เปลวไฟตะเกียงพลันติดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่สีส้มอบอุ่น แต่เป็นเปลวไฟเขียวเข้มหมุนวนเหมือนพายุ เงาดำขนาดมหึมาโผล่พ้นจากแสงไฟ เงาร่างนั้นสูงฉลูด ผมยาวรุงรัง ตาแดงวาวราวกับสัตว์ร้าย เสียงหัวเราะดังก้องสะเทือนทุกอณู ในที่สุดประตูถูกเปิดแล้ว ฝนกรีดร้องสุดเสียง วิญญาณหญิงสาวทั้งหมดพยายามโถมเข้ามาโอบรัดร่างเธอไว้ บางคนกระซิบ ช่วยเราปลดปล่อย บางคนกลับกระซิบ อยู่กับเราตลอดไป เธอพยายามเขวี้ยงตะเกียงทิ้ง แต่กลับพบว่ามือไม่ยอมปล่อย ราวกับมันหลอมรวมเข้ากับเนื้อหนัง แสงไฟเขียวพุ่งออกจากตะเกียง ส่องทะลุเรือนบ้านจนแตกเป็นเสียง เสียงกรีดร้องนับไม่ถ้วน ดังก้องปะปนไปกับเสียงฝนเอง ในวินาทีสุดท้าย ร่างของฝนหายวับไปต่อหน้าต่อตา ทิ้งไว้เพียงตะเกียงที่วางอยู่ใต้ต้นตะเคียน เปลวไฟในนั้นสงบลงกลับเป็นสีส้มอ่อนโยน ราวกับไม่เคยเกิดเหตุการณ์ใดๆ หลายเดือนต่อมามีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาเป็นนักสะสมของเก่า ตาเหลือบไปเห็นตะเกียงโบราณตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงไฟในนั้นส่องสว่างเบาๆ เขายกขึ้นพิจารณาอย่างสนใจ ก่อนจะยิ้มและเก็บใส่กระเป๋าเดินทาง ในเงาแก้วตะเกียงนั้น ดวงตาของฝนกำลังจ้องออกมาด้วยความสิ้นหวัง บางครั้งความอยากรู้อยากเห็น และความเชื่อว่าเราสามารถควบคุมสิ่งลี้ลับได้ อาจกลายเป็นบ่วงที่ผูกมัดเราเองตลอดกาล วิญญาณที่ถูกกักขังนั้นไม่ต้องการเพียงการปลดปล่อย หากต้องการผู้แทนอยู่เสมอ เพื่อให้คำสาปดำรงต่อไป